ดังนั้นขอให้พากันตั้งใจฟัง วันนี้ก็คงจะขึ้น เพราะอารมณ์ที่จะเอามาเจริญวิปัสสนา ได้แก่นามกับรูป แล้วไขความเหตุปัจจัยซึ่งให้เกิดนามเกิดรูป ให้พวกเราได้เข้าใจ อันนี้เอามาใช้เป็นอารมณ์เพื่อจะเจริญวิปัสสนา ส่วน ตัววิปัสสนา จะมง สมัชนญาณ หรือสามัญลักษณะ ลักษณะที่เสมอกันทุกสิ่งทุกอย่าง บรรดาสรรพสิ่ง ในสากลโลก คือพระไตรลักษณ์ได้แก่อนิจจังทุกขังอนัตตา แล้ว ท่านเข้าใจท่านรู้ได้ยังไงอ้าวไม่รู้ได้ยังไงเพราะ ตัวที่แสดงทุกขังอนิจจังอนัตตานั้นได้แก่ตัวปรากฏกับผู้รู้ตัวปรากฏคือนามกับรูป ในเมื่อพร้อมเหตุพร้อมปัจจัย นามกับรูปอันนี้แหละมันเกิด นามกับรูปอันนี้แหละมันแปรปรวน นามกับรูปอันนี้แหละมันสลายตัวไป แล้วผัสสะใหม่มันก็เกิดขึ้นใหม่ ถึงจะเป็นของเก่ามันเกิดอีก มันก็เป็นของใหม่ ไม่ใช่ของเก่า เพราะของเก่านั้นมันเป็นอดีตล่วงไปแล้ว ส่วนเรื่องราวที่ยังมาไม่ถึง ก็ห้ามคิด ทำไมคิดให้มันหนักสมอง ท่านให้จับปัจจุบันอารมณ์ปัจจุบันธรรมในขณะนี้ ท่านทำอะไรอยู่ ในขณะนี้ เรานั่งอยู่ ทีนี้ปัจจุบันนั้นยังไง ปัจจุบัน ก็คือเรากำหนดรูปนั่งอยู่ เห็น ในจิตสำนึกด้วยสติปัญญาของตนอยู่ เอานั่งอยู่เฉยๆได้ไหม ไม่ได้ แล้วก็ยังพูดเหมือนกับนักวิทยาศาสตร์ ส่วนรูปธรรมนั้น อาศัยกับพลิงกาละ อาศัยอัสสาสะปัสสะสะลมหายใจเข้าหายใจออก ทีนี้กล่าวเปรียบเทียบให้เข้าใจ เป็นอาหารให้แก่ส่วนร่างกาย เปรียบเหมือนกับทางโลกเขาศึกษาเราเรียนกัน คาร์บอนได ออกไซด์มันหันใจเข้าไปแล้วมันจะหายใจออก ทำไม มันเป็นกากแล้วใช้งานไม่ได้ คล้ายๆกับอย่างนั้น จะต้องถ่ายเททิ้ง ก็สูดเอาออกซิเจนเข้าไป ขี้เกียจหายใจก็ไม่ได้ จะถึงซึ่งความตาย กินอาหาร อิ่มหมีพีมันก็ช่าง จึงให้ชื่อว่าปาณสัตว์ อาศัยลมปราณคือหายใจเข้าหายใจออก มีแค่นั้น แล้วหลักใหญ่ๆ กลัวพวกเราจะเข้าใจผิด กายยาวานาคือปวงศอกที่ว่าเป็นเรานั้น ก็สักแต่ว่ากายนะท่านไม่ใช่ท่าน อาศัยของสกปรกแล้วเกิดขึ้น คือน้ำอสุจิ ใหม่ๆก็เป็นกลละอัมพุทะคณะเปสิปัญจสาขาเรื่อยไป จนกระทั่งมาพากันนั่งกันอยู่ที่นี่ ล้วนแล้วแต่หมุนตัวไปข้างหน้าแปรปรวนอยู่ทุกขณะทุกโอกาสทุกเวลาไม่เที่ยงทนอยู่ไม่ได้ แล้วยังจะสลายตัวไปร้อยทั้งร้อยทีเดียว ไม่มีคำว่า99ร้อยทั้งร้อยทีเดียว เพราะมันเป็นโทษ อาการเกิดมันตั้งขึ้นมาแล้ว แล้วมันเกิดได้ยังไง ก็แสดงให้พวกเราได้เข้าใจ ไงเพราะที่เกิดของมันมีตาหูจมูกลิ้นกายใจมันมี สิ่งที่เป็นเหตุของนอกมันมีคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ พอมาผัสสะกันรูปขันธ์มันเกิด เห็นสีได้ยินเสียง ได้ รูปกลิ่นหอมเหม็นได้ลิ้มรสเปรี้ยวหวานมันเค็ม ดูสิมันเกิดแล้ว ทีนี้ในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วอย่างนี้มันสร้างปัญหาให้พวกเรานั้น ดิ้นรนกวัดแกว่งเต็มที่ หลงเข้าใจผิด นึกว่าเป็นกายของตนการเสวยอารมณ์ก็นึกว่าตัวเองเป็นสุขเป็นทุกข์ หรือเป็นอุเบกขา ส่วนจิตก็รู้อารมณ์เรื่อยเปื่อยไป ส่วนธรรมก็เกิดขึ้นเกิดขึ้นเรื่อยไปดีบ้างชั่วบ้าง ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน หนักเข้าจนกระทั่งนอนไม่ได้ เกิดวิปริตผิดวิสัย ของความเป็นมนุษย์มนา จนเรียก บุคคลประเภทดังกล่าวนั้นว่า คนวิปริต คนเสียสติ นั่นมุ่งถึง มันเกินพอดี ใช้ชีวิตเปลืองมาก มันเลยไม่ได้รับประโยชน์อะไร จากการใช้ชีวิตที่ไม่ถูกทาง ถ้าเรามองออกใน วงนอกตัวของเราวงกว้างๆดูโลกอันกว้างใหญ่ ทะเลาะเบาะแหว่ง ขัดข้องมองใจความอยากไม่รู้จักจบจักสิ้น ไม่ทราบว่า จะเอาไปอะไรจะเอาไปทำไม ไม่คิดเฉลียวใจว่า เวลาเจ้ามาเจ้าก็มาแต่ตัวเปล่า เวลาเจ้าไป เจ้าก็จะไปแต่ตัวเปล่าเหมือนกับเจ้ามา ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือไปด้วย แม้แต่ ร่างยาววานาคือพ่วงศอกอันนั้นก็ยังถูกเขาลากดึงไป ถ้ามิฉะนั้นก็เน่าเหม็น ไม่เห็นเป็นประโยชน์อะไร ทีนี้เราจะไปพากันยึดมั่นสำคัญผิด ในสิ่ง ที่ไม่ถูกต้อง คือเข้าใจว่า เป็นอัตตาตัวตนเราเขา มันก็ยิ่งไปกันใหญ่ ถ้าเปรียบภาวะความมีความเป็นของพวกเรา กับเจ้าชายสิทธัตถราชกุมาร ผู้สำเร็จพระโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้า ประกาศสัจธรรม ตรัสรู้อริยสัจสี่ ธุระการงานที่พระองค์ทำก็คือกิจในอริยสัจสี่ เข้าไปกำหนดสัจจะสี่ เป็นปีชาญาณความรู้ ทำไมจึงเข้าไปทำความรู้เช่นนั้น ก็เพราะสิ่งเหล่านั้น แสดงของจริงให้ปรากฏ ดังนั้นวันนี้ กล่าวสมาธิเพราะกล่าวให้สติเป็นไปปฏิปต่อกับกายแล้ว จนเข้าใจความหมายของกายและความหมายผู้เข้าไปรู้ไปเพ่งอารมณ์คือกายนั้น ทีนี้เราจะ ทิ้งไปเรื่อยๆเพราะ จิตมีกายเป็นอารมณ์เป็นสมาธิ เพราะไม่มีอารมณ์ตน กายของบุคคลอื่นนั้น มันเป็นของภายนอก เราจะเอามาใช้เจริญวิปัสสนา ให้มันเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มันไม่เข้าท่า จึงให้มุ่งเพ่งกายของใครของมันเพราะมันแสดงตัวปรากฏ ทำไมมันจึงแสดงเพราะมันมีตัวไม่มีตัวอยู่ในนั้นคือส่วนนามธรรม มันเป็นผู้รู้อารมณ์ แล้วมันแสดงสามัญลักษณะเหมือนกันทุกชีวิต แม้แต่ ศาลาอเนกประสงค์ที่พวกเราอยู่นี่ พัดลมทุกตัว และเมื่อมันมีขึ้นแล้ว เดี๋ยวมันก็จะเกิดอันตราย เพราะใช้งานมัน ศาลาหลังนี้ ทำใหม่ๆเราก็ดูคล้ายๆกับว่ามันจะมี ความคงทนถาวรแต่เฉลียวใจบ้างไหมว่ามันจะแปรปรวนอยู่ วันหนึ่งข้างหน้ามันจะผุจะพัง จะไม่มี พูดให้ลึกๆเข้า แม้แต่ผืนพระสุธาอันกว้างใหญ่นี้ แผ่นดินที่สัตวโลกอาศัยนี้ ในเมื่อถึงโอกาสกับปวินาศ ก็จะประไลกันด้วยไฟบ้างด้วยลมบ้าง ด้วยน้ำบ้าง มันจะเป็นสุญญกัปไป นี่มันเป็นความหมาย ดังนั้นในเมื่อ ท่านทำความเพียรปฏิปต่อจนจิตได้สมาธิพอสมควรแล้วก็ควรที่จะกล่าวทิฏฐิวิสุทธิภาคปัญญา ในวิสุทธิข้อที่3เพื่อให้หมดความลังเลสงสัย คือกังขาวิตรณวิสุทธิในเมื่อมีปัญญาแล้ว ทิฏฐิ วิสุทธิความเห็นนั้นจึงจะถูกต้อง แต่ก่อนนั้น เราเข้าใจว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคล พอมาถึง เข้าข่ายทิฏฐิวิสุทธิแล้ว หลักวิชาการนี้ก็จะเริ่มต้นทำลายโคตรของปุถุชน คือทำลายบัญญัติธรรมสมมติธรรม เพื่อจะทวงปรมัตถธรรม ในเมื่อทวงปรมัตถ์มาเป็นอารมณ์ได้แล้ว จิตมันก็จะวิมุตติ เพราะตัวปรมัตถ์ มันหมดคำว่าผู้หญิงผู้ชายคำว่าสวยว่างามคำว่าสัตว์คำว่าบุคคล เป็นแค่ตัวปรากฏ กับผู้รู้ตัวปรากฏเท่านั้น อาศัยเหตุปัจจัยแล้วตั้งขึ้น สิ้นเหตุสิ้นปัจจัยแล้วสลายตัวคือดับ ดังนั้น ขึ้นสู่ทิฏฐิวิสุทธิ